ตอนนี้เป็นศึกการโจมตีปกติอ่ะตีมาเขาฮิวหกร้อยเราฮิวเก้าร้อยวิโดนเด้งมาทีพันสี่ตีอีกสามร้อยตีอีกสองร้อยจะยืนไหวไหมอ่ะตีหกเก้าร้อยเด้งเลือดมาเก้าร้อยอืม อืม เออหลับไปหนึ่งชีวิตจิบหายแล้วอืม เออ
อ่อนแอเนี่ยเลวร้ายสุดๆเลยล่ะ
กราบสวัสดีเพื่อนชาว SAKDAWAVE ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะในวันนี้นะครับผมผมอยู่ใน ไอ ดี คุณอู๋บูเกมเมอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องของเขาให้นะก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับผมที่ทำรีวิวเกี่ยวกับเกม Seven Knights ก็สามารถไปหารับชมได้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะสิใดครับก็ขอขอบคุณคุณอู๋นะครับหรือว่าพี่อู๋ของเรานะครับผมให้การให้ยืม ไอ ดี มารีวิวในส่วนของทรูธหกดาวนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวละครในตอนนี้นะเห็นเขาบอกว่าเป็นมะเร็งประจำ meta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทรูธตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ cri ร้อยแล้วก็บล็อกร้อยโกงมากๆนะครับผมสำหรับทรูธเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู passive ของเจ้าตัวทรูธกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงโกงและ skill อื่นๆมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นกันที่ passive มันก่อนเลยนะ passive นะครับผมจะมีการความสามารถทนความเจ็บปวดก็คือกรณีได้รับความเสียหายมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมหรือเอ่อของ เอช พี สูงสุดของตนจะแบ่งรับปริมาณความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า turn ครับมีบล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะกรณีอัพ skill นะครับผมแล้วก็เมื่อคืนชีพนะจะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือตายเกิดได้หนึ่งรอบเลือดเต็มนั่นแหละครับผมแถมยังมีในส่วนของ ซี หก ที่ได้ในส่วน cri ร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้โหบอกเลยว่า cri ร้อยทำของ damage สบายๆไปทำจุดอ่อนกับทำในส่วนของ cri damage ได้นั่นเองนะครับเป็นตัว late game ที่ถ้าอยู่ถึง late game damage นี้ไม่ต้องพูดถึงนะแรงสุดๆนั่นเองนะในส่วนของ Basic Attack ครับผม Basic Attack ตัวนี้ก็ดีเช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีและมี skill ในส่วนของดูดเลือดนั่นเองตีดูดเลือดถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่น้อยมากนะหรือว่าไม่มีเลยก็ได้นะเป็นตีแล้วดูดเลือดอันนี้ดีนะครับผมก็คืออยู่อยู่ถาวรนั่นแหละไอตัวตีดูดเลือดเพราะมันเป็น Basic Attack นั่นเอง skill หนึ่งครับผมจะคุ้มกันความเสียหายเอ้ยคุ้มกันความเคลื่อนไหวนะทุกคนสาม turn หรือว่าไม่ติด ซี ซี เป็นเวลาสาม turn เมื่อออก skill นี้ครับโจมตีใส่ศัตรูสี่ตัวหนึ่งครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีอันนี้เป็นเอ่อ เอาเป็น skill late game ก็ได้นะแต่ข้อดีมันอยู่ที่ว่ามันกัน ซี ซี นั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะต่อมาผม skill นี้ครับผมเพิ่มค่าความเสียหาย Critical ก็คือตนเองกด skill เนี้ยจะได้ buff crit damage มาอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ในส่วนของโล่ป้องกันเอามายืนนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด สามฮิตถลุงเกราะดีมากถ้าเป็นตัวเปิดไม่ต้องพูดถึงครับผมตัวเปิดแน่นอน เปิดด้วย skill นี้ได้ทั้งโล่แล้วก็ได้ buff crit damage แล้วก็ถลุงเกราะฝั่งตรงข้ามดีมากๆเลยเนาะอันนี้ถ้าเราอัพเป็น ซี สอง นะครับผมนี่จะได้รับโล่ป้องกันมานะ ซี สอง เนี่ย ผมถามว่าเก่งไหมก็ยังไม่สุดเท่า ซี หก นะ ซี หก คือโกงมะเร็งมากนะในตอนนี้ meta ปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ถ้าอัปเกรด skill นะก็จะเปลี่ยนเพิ่มความเสียหาย cri มานั่นเองนะครับผมสำหรับทรูธเนาะในส่วนของค่า stat นะครับผมที่ เน้นให้ทำนะก็จะเป็นในส่วนของค่าจุดอ่อนกับค่า crit damage นะเนื่องจากทรูธมี cri ร้อยอยู่แล้วนะครับกรณีที่เป็น ซี หก เนาะแล้วก็อาจจะทำเลือดเพิ่มมาสักนิดนึงก็ได้นะครับผมอย่างคุณอูเนี่ยทำในส่วนของ crit damage มาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง เลยครับแล้วก็อัตราจุดอ่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองบอกเลยว่าติดทั้งจุดอ่อนและก็ติดทั้งในส่วนของ crit damage แถมมีบล็อกห้อยมาด้วยอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความจริงเราสามารถทำบล็อกแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับผมบล็อกร้อย cri ร้อยแล้วก็จุดอ่อนร้อยคือทุกอย่างค่า balance มันแบบสมดุลหมดทุกอย่างเลยทุกคนโกงมากๆนะครับผมสำหรับตัวทรูธนั่นเองเนาะอุปกรณ์ที่สวมใส่ครับผมไม่ต้องพูดถึงนะเป็นในส่วนของเซตจุดอ่อนนั่นเองนะครับผมใส่เป็นจุดอ่อนนะมีค่า stat เป็นบล็อกห้อยมาด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสียหาย crit damage นะครับผมมีในส่วนของ speed มานิดนึงแล้วก็จุดอ่อนก็มีห้อยเช่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นเซตอัตราบล็อกนั่นเองนะครับผมมีความเสียหาย cri โอ้ออฟสวยมากมีทั้งเสียหาย cri แล้วก็มีพลังโจมตีแถมมีบล็อกในตัวด้วยนะครับสวยมากๆเลยแล้วก็จะเป็นในส่วนนี้เพิ่มเป็น def นั่นเองเป็นลดความเสียหายที่ได้รับทำให้ทรูธเนี่ยรับ damage เนี่ยเบาลงอีกเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็แหวนนะเขาใช้เป็นแหวน death นั่นเองเพราะว่ามันอยู่ถึง late game ไงแล้วก็ตีเนี่ยมีโอกาสอย่างน้อยติด death เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ลดจำนวนได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของมีโอกาสที่จะมอบ freeze ให้ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับทรูธนั่นเองเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปรับชม preview ทรูธกันแบบว่าไอเห็นจะๆเลยนะว่าตัวน้องเนี่ยโหดมากน้อยแค่ไหนครับผมใน meta แต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของหน้า interface พี วี พี นะทุกคนจะเห็นได้ว่า speed เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าบอกเลยถ้าได้ออก skill เมื่อไหร่ทีมฝั่งตรงข้ามเลยครับผมมีร้องนะเปิดด้วยครับเป็นหน้าหนึ่งหลังสี่นะนำโดยทรูธนั่นเองนะครับผมใส่เป็นเซตจุดอ่อนแล้วก็ประดับเดนั่นเองแล้วก็มีโค้นะเอามาในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น buff พรางตาแล้วก็มี ในส่วนของผลเข้าเป้าให้ในทีมด้วยนั่นเองแล้วก็เอามาเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นสำรองไว้นั่นเองสำหรับโคนะก็คือตัวนี้จะไม่ติดซีซีแน่นอนเอามาสวนได้นะครับผมกรณีฝั่งข้ามสาซีซีคารุยะผมก็เหมือนเดิมนะใน meta ก็คือเอามาตายเกิดแล้วก็ buff ให้เพื่อนในทีมครับเอลิเซียเอามาลดเกราะแล้วก็มีโอกาสล้าง buff ให้ในทีมด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็พี่คายตัว damage หลักในทีมนะครับผมตัว damage ต้นเกมจะเป็นคายส่วนตัว damage อ่า late game จะเป็นในส่วนของทรูธเนาะเริ่มต้นครับผมการจอง skill เนี่ยเราสามารถจองแบบไหนก็ได้นี่แล้วแต่เพื่อนๆนะกรณีเพื่อนๆเนี่ยเสียว่าจะโดนสวนนะครับผมให้ อ่าเพื่อนๆเนี่ยออกเป็น skill เอลิเซียใส่ไปเอลิเซียก็ได้นะเป็นค่ายแล้วก็เอลิเซียก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นคายทั้งสอง skill เลยนะครับผมแต่ว่า first อ่า first select หรือว่าการเลือก skill ในลำดับแรกนะครับผมก็คือให้ Truth นะกดไอ้ได้โล่แล้วก็เพิ่ม crit dam ให้ตัวเองนะมันจะ late game เนี่ยผมบอกเลยว่าถึงแน่นอนนะแล้วก็รับ damage ในส่วนของช่วงต้นได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าจะโหดมากน้อยแค่ไหนเลยครับผมถ้าพร้อมแล้ว let's go ครับเปิดมาผมในส่วนของเกมแรกเราเปิดก่อนนะให้ทูต buff ไปนะครับผมและทูตฟาดขวานไป late game อีกอย่างนะที่ดีสำหรับทูตก็คือโอ้โหและโดน damage แค่สองร้อยห้าสิบเองนะทุกคนฝั่งนั้นใส่โควิดมานะอ่าก็คือตอน late game เนี่ยเวลาเราเจอทีมเพลตันนะครับผมบอกเลยว่าเพลตันเนี่ยก็มีหน้าสั่นเหมือนกันนะโอเคหลับไปหนึ่งนะครับสำหรับจูลินเราโดนเด้ง damage จากไอ้เพลตันมาตีไปหนึ่งรอบตีมาตีกลับครับผมและทรูทก็ออก skill เหมือนกันได้ buff โล่เหมือนกันโอเคทรูทเขาก็ ซี หก นะครับผมโอ้โหแล้วเห็นไหม damage แรงมากนะทุกคนและพี่คายศาสตร์ skill บนไปครับโอ้หายหมดเหลือแค่ทรูทโอ้โหนี่ขนาดโดน skill damage ทั้งสาม skill แล้วนะทุกคนยังรอดนะสำหรับทูตและทูตผมยังยืนแบบเลือดไม่ลดเลยไงช็อตนี้และสาดไปครับสำหรับคากุระจงลืมตานักล่าสีขาวและเหลือแค่เพลตันตัวเดียวแล้วโอ้โหเขาแหวนชุบร้อยครับทุกคนตายเกิดมาใหม่โอ้โหงานหยาบมากแล้วโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยนะพี่คายและอวเดซ่าสาดหินมานะโอเคทูตติดหินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและใครกด skill เป็นเอ่อโคกกด skill บนไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บชึกชึกบุ้มนะแล้วโอ้โหยังมีตายเกิดไม่พอยังมีในส่วนของแหวนไอตัวนี้ก็ไม่ใช่แหวนตายเกิดทุกคนมันเป็นในส่วนของเอ่อ passive นะที่ตายเกิดแล้วได้มีเอา undead นะสอง turn นั่นเป็นแหวนห้าดาวครับสาดใบไปนะโอเคไม่ติดใบแล้วทีนี้ทูตออก skill ไหมทูตยังไม่ได้ออก skill เพราะติด cooldown แล้วพี่ปัดทองยิงเลเซอร์มาหน้าใสโอเคอันนี้เรา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ได้ทุกคนและบอกเลยว่าลบ buff ไป แต่ว่ายังมีในส่วนของโควิดไอตัวเมลคีอยู่นะโอเคเกิดใหม่เรียบร้อยมาเลยช็อตนี้ยังไงก็ชนะเลยครับถึง late game แน่นอนมีตายเกิดหนึ่งร้อยและพี่คายเป็นคนปิดเกมครับโอ้โหโอ้โหมันยังมีแหวนหกดาวชุบร้อยทุกคนและทุดกด skill ไปหนึ่งรอบเลยครับผมโอ้โดนโควิดสาดอู้แย่แล้วโอ้แย่แล้วแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเหมือนจะโดนสวนนะและคามุยะ เออลดฮิวไปก่อนนะตอนนี้ปัดทองโอ้โหอืมนี่สู้กับปัดทองหน่อยมันยังสู้กับปัดทองได้ยังมี basic attack ที่การโจมตีแล้วดูดเลือดโอ้โหทำไมไม่ออก skill ทูดอ่ะอย่างน้อยก็ติดหินไปนะครับผมแต่ว่าโดนสาดโอ้โหเมลคีมันเอาเรื่องจัดเมลคีมันยังทำพิษแล้วโอ้โหหมดแล้วช็อตนี้แล้วบอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งกับทูดบอกเลยว่าเดี้ยงสำหรับเพตันนะครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมแรกเดี๋ยวเราไปส่งเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะมาผมเกมนี้เราเปิดเป็นคนแรกเช่นเดิมนะและเราเจอกับทีมตึกและสาดไปบึ้งได้กดโล่มานะและฝั่งเขาเป็นทีมถึกด้วยไงเป็นทีมถึกคาม่านะครับผมโอ้โหคาม่า ซี เจ็ด นะทุกคนและพี่คายสาด skill ไปโอ้โหช็อตนี้กลางโล่น่าจะออก skill บนก่อนจะสวยมากเลยได้ลบ buff แต่ก็ไม่เป็นไรครับอลิสฮิวมาเนาะปึ้งอ่ะผมเชื่อไว้ว่าทีมเราเนี่ยยังไหวเว้ยตอนนี้ ทีมเรายังไหวนะแค่ช่วงต้นนะแต่ late game เนี่ยอาจจะยังนะถ้าเราไม่สามารถเอ่อล้มในส่วนของอ่าอลิสกับเจลีน่าได้เนี่ยและฟื้นฟูมาอีกทีกับคาม่าโอ้โหเลือดมันเต็มถังวะทุกคน งามไส้และลบ buff ไปสำหรับเอลิเซียช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับผมแต่ว่ามันดีตรงที่เร่ง turn ทำให้ผลลิงก์ของลูดี้เนี่ยหมดไปแล้วเพลตันยิงเลเซอร์หน้าใส่มาเปี้ยงลด เอช พี โอ้โห เอาและเอาและอันนี้แหละ และคมดาบโอเคลดคิวอันนี้ยังดีอันนี้ถือว่ามันไม่เกลือมากนะทุกคนมันยังมีลดคิวนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันอึดมากครับโอ้โหโดนเด้งกลับมาเด้งกลับไม่โกงและตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง อ่าเรียบร้อยทุดกูจะบินแล้วทุดกูจะหลับแล้วยิงไปวางบอมติดไหมวางบอมไม่ติดนะดูทรงแล้วและอีลีน่ามันฮิวโอ้โหโคตรทรมานเลยตานี้ทุกคนและหลับไปหนึ่งชีวิตครับสำหรับทูตพีดีก็ตีมาและเขายะศาสตร์หินไปศาสตร์หินตัวฮิวหน่อยศาสตร์หินตัวฮิวหน่อยโอ้โหไม่ติดน่าจะต้านร้อยเกือบทุกตัวเลยไหมน่าจะทุกตัวแหละดูทรงแล้วไม่ติดเลยสักตัวแถมยังมีน่าจะติดผลอะไรต่างๆได้แหละทำให้ไม่ติดโอ้โหแล้วฮิวมันฮิวเต็มถังอีกแล้วไงนี่คือความน่าเกลียดของทีมถึกครับเวลาทีม speed เจอและติดใบไปไหมช็อตนี้โอ้โหติดใบไปสามตัวถือว่าดีแต่พี่ลี่กลางโล่แน่นอนช็อตนี้ยังไงก็ค่ะโอ้ยังไม่กลางโล่และติด stun มาแน่นอนครับสำหรับเอลิเซียอุ้ยเอลิเซียไม่ติดตันพี่คายออก skill หน่อยพี่คายออก skill หน่อยสวยงามพระรามสองมาและพี่คายเบิ้มหน้าเขาให้ไหม ยังครับยังครับยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ตอนนี้ตัวฮิวมันหมดแล้วโอเคลีน่า buff damage มาแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากจะมีแค่ดีลดเกาะแล้วบึ้งหน้าเข้าไปครับอย่านะอย่านะอย่าเด้งนะอย่าเด้งโอเคแล้วทูดกดโล่มาครับผมอืม ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ผมว่าทูตเราแบกได้ทูตเราแบกได้ตีมาและพี่ดีกลางโล่เป็นที่เรียบร้อยครับผมหวังว่าเอลิเซียจะลบ buff ให้นะเอลิเซียโชว์หน่อยเอลิเซียโชว์หน่อยลูก โอ้โหชึกชึกบู้มาหวังว่าระเบิดจะติดกับติดอัมพาตนะและติดอัมพาตไปหนึ่งตัวครับสำหรับเพลตันแล้วล้มไปหนึ่งชีวิตไม่รู้ใครนะแต่เมื่อกี้เห็นเหมือนจะเราก็จะล้มหนึ่งชีวิตสำหรับโคนะและฟื้นฟู เอช พี มาปุ๊บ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 โอเคครึ่งหลอดโอ้โหกลับมาตัวละครึ่งหลอดแล้วพี่คายเด้งโล่ งานหยาบแล้วเหลือแค่สองตัวพี่คายก่อนตุยเย่ศาสตร์หน่อยโอ้โหยังมีแหวนชุบมันยังแหวนชุบกันอีกและพี่คาม่าออกแน่นอนตรงนี้ไม่สนพลังป้องกันอ่าทูตหนึ่งห้าโชว์หน่อยทูตหนึ่งห้าโชว์หน่อยทูตเก็บหนึ่งแต่มันยังมีชีวิตหนึ่งทูตกด skill นี้ไปครับปึ้งไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่าดูทรงและฮิวต่อโอ้โหเรียบร้อยกลับมาเต็มถังอีกแล้วสำหรับทีมถึกโอ้โหทูตกูน่าสงสารมากอืม ฮิวแล้วฮิวอยู่ฮิวต่อเรียบร้อยกลับมาเต็มถังหมดทุกตัว ดูทรงแล้วไม่น่ารอดหรอกแล้วเดี๋ยวเพลตันจะออก skill อีกไหมเนี่ย อ่ะได้โล่ปึ้ง เล่นจนหมดเวลาครับทุกคนเหลือห้าสิบสี่วิสุดท้ายได้ boost damage แล้วในส่วนของเป็น เอช พี มาจากเพลตันแล้วอืมตีดูดเลือดทีละเก้าร้อยตีดูดเลือดทีละเก้าร้อย เออ เออตีไปตีไปพีดียกโล่อืมจะเอาอะไรไปสู้ ผมว่าตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน กดยอมดีกว่านะครับผมไปอีกครั้งเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราไปส่งเกมถัดไปเลยดีกว่านะครับผมมาผมเกมนี้เราเปิดเป็นคนที่สองนะทูตกด buff มาปั้งโอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะเลือดคางูยะจะหมดนะครับและทูตผมกด buff มากด buff กลับไม่โกงหลับไปหนึ่งชีวิตครับสำหรับคางูยะและติดอัมพาตไปที่เรียบร้อยสำหรับน้องงูเราและพี่คายสัตว์ถลุงมาปึ้งโอ้โหพี่คายเลือดเราจะหมดแล้วตอนนี้พี่คายเราต้องเอาคืนมาแล้วพี่คายเราต้องเอาคืนมาแล้วสาดไปอืมนั่นเลยครับผมและโทษตกไหม ยังไม่ตกนะทุกคนแล้วพี่คายสาด skill บนมาแน่นอนแล้วถลุงเกราะผมหมดแน่สำหรับพี่คายทีมผมอุ้ยแต่ว่ายังรอดอยู่นะพี่คายผมไม่โดนตีนะฝั่งนั้นเขาเลือดเหลือไอ้เกราะเหลือสองครับแล้วพี่คายสาด skill บนไปแบบนี้หลับแน่นอนมันต้องมีตัวหลับบ้างแหละโอ้โหยังครับยังครับยังอยู่ยังต่อและโอเคคางุยะออกงูพิษฉกชิบมาและยังเหลือโคกับเอลิเซียและเอลิเซียออกอืมดีมากแต่ว่าคางุยะเราบินแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะพี่คายตีมาน่าจะโซ่เด้งเลือดเอ่อเกราะเด้งเหมือนกันนะสำหรับทีมเราโค้หลับไปหนึ่งชีวิตนะครับผมอ่ะทูตยังอยู่และเลือดของฉันล่ำร้องหาศัตรูสำหรับคางุยะตีมายังรอดยังรอดเด้งโซ่โอเคสวยงามอันนี้ออก skill ชึกๆบุ้มมาสำหรับโคติดอัมพาตไหมมีใครติดอัมพาตไหมไม่มีใครติดอัมพาตเราเนี่ยล่วงไม่ใช่มึงมันล่วงและโคกด skill โล่ป้องกันมาอีกหนึ่งทีครับผมโอ้โหอย่าบอกนะว่าตอนนี้โคเราอืมโคเราต้องหนึ่งห้าแล้วโคเราต้องหนึ่งห้าแล้วช็อตนี้หนึ่งสี่ดิโอเคหลับไปหนึ่งสำหรับคายนะครับผมตอนนี้คางูยะหลับไปอีกหนึ่งครับและตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองสำหรับเพลตันนะหลับไปอีกหนึ่งครับแต่ว่ายังชุบมาได้จากแหวนชุบของเอลิเซียนะและตีอะไรควบคุมการเคลื่อนไหวก็คือการ stun นั่นแหละแต่ว่าฝั่งนั้นไม่มี stun แล้วไงถ้าออกใบจะดีมากเอาแล้วไงล่ะโดนสองหนึ่งและโดนเพตันยังอยู่นะครับผมรู้สึกว่าเขายังยังมีหนึ่งชีวิตไหมเราเนี่ยไม่มีแล้วไหมหนึ่งชีวิตเนี่ย อืมตีมา โอเคเขากางโล่มาอีกนะตี หลับไปหนึ่งชีวิตโอเคมาเรา ยังไหวไหมทุกคนผมว่าเรายังไหวอยู่นะยังไหวก็บ้าแล้วโอเคติด freeze ไป ติด dead หน่อยตีติด dead หน่อยไม่ dead ครับตอนนี้เป็นศึกการโจมตีปกติอ่ะตีมาเขาฮิวหกร้อยเราฮิวเก้าร้อยวิโดนเด้งมาทีพันสี่ตีอีกสามร้อยตีอีกสองร้อยจะยืนไหวไหมอ่ะตีหกเก้าร้อยเด้งเลื่อนมาเก้าร้อยและกด skill มาปุ๊บปุ๊บอืม ตอนนี้เราเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับพูดฝั่งนั้นยังเลือดเหลือเต็มหลอดนะแล้วเรากด skill นี้มาปึ้ง freeze ไม่ติดหวังว่า dead ติดให้หน่อย dead ติดให้หน่อยอืมหลับไปนะสำหรับโอ้โหมันยังชุบมาอีก อืมสงครามทีมถึกสงคราม late game เออยิงมาอืมตีมา อืมแล้วเรากด skill ควบคุมการเคลื่อนไหว อย่างน้อยก็เป็น damage วะ ตีไปหนึ่งตัวตีหน่อย ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองโอ้โหมันยังได้ฮิวอ่ะหลับไปสำหรับโอ้โหนึกว่าจะมีชุบอีกโอ้โหอ่ะมาตีดูดเลือดสงครามตีดูดเลือดทุกคนกดมาสำหรับพูดปุ๊บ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  อ่ะเขาน่าจะได้ออก skill ก่อนเรานะแต่ตอนนี้เราเสียเปรียบตรงที่ว่าเราดูดเลือดเยอะก็จริงครับ ตีสองร้อยนะเราตีสามร้อยอันนี้เรา damage เยอะกว่าหกร้อย อุ้ยเราโดนอุ้ยเดทเขาติดเดทเขาติดเดทเขาติดวางเดทวางเดทอีกรอบวางเดทอีกรอบอืมเหลือหนึ่ง turn อือ เออเรียบร้อยโอ้โหแอนเดทโคตรโกงมาตอน late game ครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะทุกคนยังไงดีเกมนี้เราเปิดไปที่หลังเช่นเดิมนะครับพูดกด skill นี้มาก่อน ปั้งเขาให้นะโอ้โหเลือดเราลดลดเยอะไปพอสมควรนะครับผมทูตมาทูตกลับไม่โกง ตีเนี่ยผมว่าถ้า meta เนี้ยใครทูตได้ออกก่อนอะผมว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะเพราะว่าอ่ามันได้ในส่วนของกัน damage แล้วก็ถลุงเกราะเนี่ยเห็นไหมใครถลุงเกราะคายได้ก่อนอะคายมันจะเลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมแล้วแหวนตำตาจะเด้งอะแล้วมันจะวอยชิวออกฟรีเว้ย เนี่ยแล้วคายผมอะมันมันไม่ไม่ไปตีคายฝั่งตรงข้ามเนี่ยอันนี้คือลำบากแล้ว โอเค และคายศาสตร์หัวลากหัวคมๆมานี่ผมบอกเลยว่าหลับอืมเอลิเซียหลับเป็นที่เรียบร้อยฝั่งนั้นยังไม่มีใครหลับเลยนะครับทุกคนและคายออก skill ลูบหัวคมๆไป เอ่อยังยังทีมกูยังทีมกูยัง <laughs> ทีมกูยังไม่เห็นภาพชนะเลยเร่ง turn ไปโอ้โหเลยก็เหลือทูหนึ่งห้าไหมเนี่ยฮัลโหลดูทรงแล้วเหลือทูหนึ่งห้าแน่นอน แล้วงูฉกไปติดห้าตัวติดหมด อืมติดหนึ่งตัวเป็นคาวยะหลับไปหนึ่งโอเคสวยครับ เก็บไปหนึ่งนะโอเคทูตกด skill บนมาตอนนี้ทูตเราเนี่ยต้องกด skill บ้างแหละโอเคเลือด อืมกดไปโอ้โหคาวยะ อ่ะลดฮิวไปก่อนทำให้อ่ะอย่างน้อยก็ให้ทูตอ่ะไม่ตีดูดเลือดแรงเท่าไหร่แต่ว่ามันได้เด้งเกาะมาแล้วคังคาวยะกูหลับแล้ว โอเคกูหลับไปอีกหนึ่งชีวิตฝั่งนั้นยังไม่หลับนะผมดูทรงแล้วฝั่งนั้นยังไม่หลับนะ เพิ่ม crit damage แล้วก็อืมได้ในส่วนของ buff โล่มา ต้องเอาคายให้ได้ก่อนวะถ้าเอาเอาคายไม่ลงนี่ผมว่าเราจะตายเองนะ โอเค มา ลุยกันเลยโอเคอืมตีมา ศึก ศึกต่างคนต่างตีเออลดทอนความเสียหายต่างคนต่างมีไอ้ลด damage นะอืมห้าร้อยเขาตีมาสองร้อยวิเราโดน damage น้อยกว่า อืม อืม เออหลับไปหนึ่งชีวิตจิบหายแล้วอืม เออโอ้ดูดเลือดพันหนึ่งเลยเหรอพี่ชายดูดเลือดพันหนึ่งเลยเหรอ อุ้ยเขาออก skill ก่อนทุกคน เขาออก skill เราก่อนเขาออก skill ก่อนสอง skill เลย กันซีซีมาเออ เดทหน่อยไม่เดทว่ะ ไม่เดทว่ะติดตาบอดไปเออโอ้โหแม่งใส่แหวนตาบอดมาทุกคน และเดี๋ยวเราได้ออก skill สวนนะทุกคนโอเคเขาได้โล่มา เทสหน่อย โอ้โหแม่งดูดเลือดทีละพัน ปุ๊บปุ๊บ attack เยอะกว่าเราอีกอืม ได้โล่มา ผมว่าผมว่าเดี้ยงก่อนว่ะผมว่าเราเดี้ยงก่อนว่ะเออ เออ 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 เออตีไปตีไป กด skill มาอืม มาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยเลือดกูเยอะกว่าเลือดกูเยอะกว่าเว้ยเลือดกูเยอะกว่าเว้ย เลือดกูเยอะกว่าเว้ย หลับโอ้โห โคตรลุ้นครับทุกคนเกมนี้นะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวทูตหกดาวโคตรมันทุกคนใน meta กด skill แล้ว late game นี่ ดูเหมือนแบบอุ้ยแต่ทูตนี่ผมเห็น late game บางเกมนะถ้าไม่ติดเอ่อถ้าแบบเราปิด damage อะไรได้ตั้งแต่แรกอ่ะเราหนึ่งห้าไหวนะผมว่าหนึ่งห้าไหวแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันต้อง option ไม่เหลือแล้วพวกแหวนอะไรพวกเนี้ยต้องไม่เหลือนะผมว่าทูตหนึ่งห้าไหวทุกคนแม่งโคตรโกงเลยตอนแรกนึกว่ามาอยู่ในทีมถือไว้สรุปแม่งอยู่ในทีม speed ที่แรงมากๆเลยครับผมสำหรับใครที่ปิดทูตมาเนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะเล่นโหดมากแล้วแค่ไหนครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอูนะครับหรือหรือว่าพี่อูนะจากช่อง Blue Gamer นะก็ไปกดติดตามได้นะครับทุกคนแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ